อาโธ่เราข้างล่างอืม
ทำไมรถแห่ถึงชอบใส่ปากหล่อครับ
เอาปากหล่อไปยังไงอะ
นั่นแหละแล้วปากหล่อเป็นยังไงครับ
เอา เอาไม่รู้
ผมก็มาตามหัวหน้าเนี่ยผมก็ไม่รู้
เอาอยู่บนรถแห่เป็นยังไงนะ
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงรู้จักไหม
ผมเห็นมันเป็นหลุมลงไปครับ
เป็นหลุมลงไป
นั่นแหละครับ
รู้ไหมเขาทำมาเพื่ออะไรอะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ป่ะนี่กระท่อมปากหล่อลอยอยู่ตรงนี้แล้ว
อ๋อ
นี่คือปากหล่อกระท่อมลองพูดธรรมดาดิทดสอบทดสอบธรรมดา
ครับ ทดสอบทดสอบ
ที่กระท่อมใส่ที่เข้าไป
ทดสอบทดสอบ
อ่าเห็นไหม
อ๋อ
เสียงต่างไหมเวลาเราพูดเสียงต่างไหมนี่แหละปากหล่อก็ช่วยได้หลายมิติปากหล่อปากหล่อก็จะมีหลายคนที่ทำอย่างตัวเนี้ย
ครับต่าง
พี่ก็ทำขนาดที่เราต้องการ
ครับ
คือขนาดต้องการคืออะไรคือเราต้องการความถี่ลำโพงอะไรแล้วก็ใส่ปากหล่อเป็นตัวจัดการความถี่ได้
อืม
คือยิ่งปากสั้นเท่าไหร่อย่างนี้กระท่อม
ครับ
ความดังไม่ว่าเป็นพวก mid high ความถี่ของลำโพงจะได้ยินเยอะมากขึ้น
ครับ
ถ้าเราถอยปากลึกขึ้นเท่าไหร่ คือบางทีมาแรงบางทีอาจหายเข้าใจไหมยิ่งปากลึก mid high ยิ่งหาย
อืม
mid high คือพวกตระกูลพวก หนึ่ง เค สอง เค สาม เค
ครับ
มันจะชอบหายจะได้แค่ mid low ที่เป็นโป่งๆไปเฉยนี่แหละความลึกความปากเออความลึกความสั้นมีผลตรงนี้แต่ตัวนี้ที่พี่ทำอ่ะพี่ก็เป็นการ smart light จับจะเอาลึกเท่าไหร่ดี
ครับ
ตัดมาตัดตัดสั้นมาถ้าได้ตำยาวกว่านั้นก็ทำแล้วก็เราก็ตัดเข้ามาตัดเข้ามาตัดเข้ามา จนได้ความถี่ที่เราต้องการแล้วก็เราแล้วก็เราก็จะการทำสูตรนี้เลยแล้วก็การใส่ปากหล่อ
อ๋อตัด
คือมันมีปัญหาหลายอย่างเรื่อง phase ด้วยยิ่งยาวยิ่ง phase เยอะด้วยสำหรับปากหล่อ
ครับ อืม
ทีนี้ปากหล่อข้อดีมันก็มีข้อดีคือมันยิงตรงไหมก็ทำนี่ปากไปอย่างเงี้ยทำเนี่ยปากไปอย่างเงี้ยเห็นไหม
ครับ
ข้อดีคือมันจะยิงตรงมันฮอหล่อมันก็ตรงไปอย่างเงี้ย
ครับ
นี่ตรงไปอย่างเงี้ยแต่ถ้าลำโพงไม่มีปากโหลดมันจะเดินทางเป็นวงกลมอย่างเงี้ยคิดออกไหม
แบบนี้เหรอครับ
ฮะ
แบบนี้เหรอครับ
ใช่ใช่แบบนี้เลยแบบนี้เลยนี่นี่เห็นไหมอันนี้ อันนี้ตูดไปนี่พี่ก็จำลองใส่ พี่ก็ดึงดึงปากดูเหมือนกันเพื่อมันมี
ครับ
mid low ช่วยที่ว่าไม่ดึงปากเหมือนกัน
อ๋อ
ในตู้ <coughs> ตู้ถ้าดอกอยู่ข้างหน้าอย่างเดียวเนี่ยมันจะเดินทางเป็นวงกลมอย่างนี้กระท่อม
ครับ
มันก็ออกมาเลยวงกลมเนี่ยวงกลมแค่นี้
ครับ
แต่ถ้า horn load เนี่ย horn load มันจะไปอย่างนี้เลยปืดแหลมอย่างเงี้ย
อ๋อแสดงว่ามันจะทำให้เสียงไปไกลขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่เสียงไกลขึ้นแล้วก็สู้ลมได้ดีมากขึ้น
อืม ครับ
คือ horn load ในข้อดีเขาเป็นตัวที่สู้ลมในเสียงกลางรถแห่คือเวลาเราตั้งตั้งไว้อย่างเงี้ยมันก็เหมือนท่อมันก็ผลักไปผลักไปสู้ลมได้ดีประมาณนี้ปากหล่อเออ
ครับ อ๋อ
แล้วข้อเสียมันก็เยอะเหมือนกันปากหล่อไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ามันมีข้อเสีย
ข้อเสียมีอะไรบ้างครับ
คือ phase มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เส้น phase คือการเดินทางของเสียมันจะมีมีหลุมมีบ่อบ้างประมาณเนี้ย
ครับครับ
คือเอาง่ายเนี่ยตัวเนี้ย phase มันจะเส้นเรียบกว่า คือถนนลาดยางกว่าแต่ถ้าตัวเนี้ยปากหล่อถนนจะหยาบกว่า
ครับ
เส้น phase ก็ปวดหัวก็ท่อมไม่ต้องรู้หรอกแค่นี้ก็ปวดหัวไปแหงแล้วพี่จะพาไปดูในตู้ว่าเราออกแบบกันยังไง
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็เป็นตู้กลางรุ่นเก่าแล้วนะกระท่อมจะปากยาวว่ารุ่นเก่าเนี่ยก่อนเนี่ย mid low เราเป็นสิบห้านิ้วเห็นไหม
ครับ
mid low เป็นสิบห้านิ้วพี่จะเป็นต้องทำ horn load ลึกๆเพื่อเอา mid low ออกมาคิดออกไหมทีนี้ตู้ตู้ใบนี้น่าจะสี่ถึงห้าปีแล้ว
ครับ โอ้เดี๋ยวนี้ก็พัฒนามาเป็น
ใบเนี้ย ปากหล่อสั้นเพราะว่า
ครับ
mid low เราถึงไงแต่ก่อนเราใช้ mid low สิบห้านิ้วคือความกว้างของความถี่มันได้ไม่เยอะ
ครับ
ทีนี้เราเปลี่ยนไปเป็น mid low สิบสองโวลต์ที่ mid low สิบสองโวลต์สั้น mid low สิบสองนิ้วรถยนต์จะได้ความถี่ที่ที่เราต้องการทำให้ต่อไป
ครับ
horn load เราก็เลยสั้นมากขึ้นแล้วก็
ครับ
ระบุความถี่ได้ดีมากขึ้นจะประมาณนี้ส่งผลระบบนักกระท่อมนี่อย่างตู้ใบเนี้ย
อืม เดี๋ยวนี้
สี่ถึงห้าปีกระท่อมดูสภาพยังโอเคปกติสำหรับใบเนี้ยอืมไม่เป็นเนี่ยไม่เป็นตู้รุ่นใหม่ของเราเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่หันตู้นี้นะกระท่อมเนี่ย
โอ้โห ครับ เดี๋ยวนี้รถ
เนี่ยตัวนี้เป็นตัวรุ่น เอ ศูนย์ สอง ที่เราใส่บนรถแห่ตู้ข้างตู้ยื่นเรา นี่ นี่เห็นไหมกระท่อม
ครับ
จะมีสองแบบเห็นไหมตู้เนี่ย
ทำไมถึงเสียสองแบบครับ
ทำไมถึงสองแบบใช่ไหม
ครับ
คือตู้ใบเนี่ยเป็นตู้สามความถี่นะกระท่อมอย่างตัวเนี้ยเป็นความถี่ mid low
ครับ
mid low อย่างเดียวเอออันนี้ก็เป็น horn load เป็น mid high เป็น mid เนี่ยเป็น mid mid ทำไมถึงใส่ตัวนี้เพราะเราต้องการให้ใส่ horn load เพื่อต้องการให้เสียงมันส่งไปไกลมากขึ้น
อืม
อืมเข้าใจไหมอันนี้ก็เป็นเสียงแหลมปกติทั่วไปธรรมดาอืมจะประมาณนี้ตัวนี้เป็นตู้รุ่น
ครับ
เอ ศูนย์ สอง ของเราสภาพตู้จะประมาณนี้แหละกระท่อมเพราะว่าตู้ใช้งานอืมตู้ใช้งาน
ครับ
demo แล้วก็ออกแบบ
อืม
มาแบบรีบๆตัวเนี้ยอืมเข้าใจไหมกระท่อม
ครับ
เออก็จะประมาณนะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้รถแห่เขาก็ส่วนมากเขาก็จะใช้ปากหลอดที่สั้นทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช้ทุกคันครับ คือแล้วแล้วแต่คนชอบถ้า แบบพี่ว่าถ้าต้องการ mid low เยอะทำยาว mid low เยอะ
ครับ
ใช่ไหมล่ะ mid low เยอะ
ครับ
mid high หายความถี่ mid low มากขึ้นทำสั้น mid high เยอะ mid low ก็ลดลงมันมันก็อยู่ที่เราออกแบบอยู่ที่คนชอบด้วยหลายอย่าง
ครับ
ทุกอย่างดีหมดอยู่ที่เราเนี่ยจะชอบใคร
อืม
หลายอย่างมากมายครับเดี๋ยวอีกต่อไปอาจจะได้จับ Smart Light ให้ดูว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงครับคลิปเก่าก็ทำไว้ครับเรื่องเรื่องปากหล่อครับลองกลับไปดูก็ได้ว่าเราสามารถวัด Smart Light มันเพิ่มความถี่ตรงไหนมันลดความถี่ตรงไหนจะประมาณนั้นครับโอเคครับกระท่อมปิดคลิปครับผม
ครับสำหรับเรื่องปากหล่อก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการความรู้เรื่องอะไรก็สามารถสอบถามมาในที่คอมเมนต์ มาใต้ที่คอมเมนต์เอ้ย <laughs> ก็สามารถสอบถามมาใต้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ